งานนี้จบไม่สวยแน่เลยค่ะทุกท่านค่ะพม่าพังพินาศเพราะฝีมือของคนพม่าเองนะคะ เอาสิทธิ์อะไรนะคะทุกท่านค่ะมาเรียกร้องสิทธิจากประเทศไทยตั้งมากมายก่ายกองเป็นสิบสิบข้อโอ้โห ทุกคนค่ะ ขณะที่ไทยเนี่ยคนไทยยังไม่เคยไปเรียกร้องอะไรขนาดนั้นเลยเป็นสิบสิบข้อนะคะพี่น้องค่ะสูงสุดก็มีแค่3ข้อเท่านั้นนะคะพี่น้องแต่อันนี้คือ ทุกคนค่ะกิน3นิ้วพม่าหึงเลยค่ะทุกท่านค่ะ ผลมาจากรู้เลยว่า10ข้อที่พม่าเรียกร้องนี่มันเป็นไปไม่ได้ มันรุนแรงแล้วก็หยาบคายเกินไปค่ะทุกคนค่ะหน้าด้านหน้าทนที่จะมาเรียกร้องนะคะโอ้ยทุกท่านค่ะกินอะไร3นิ้วที่พม่าน่าทึ่งทุกคนค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อ PPFC ทุกคนทุกท่านจำว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะที่บ่ค่อยได้อัปเดตคลิปข่าวสารต่างๆนานานะคะให้พี่ๆ FC ได้รับชมรับฟังทุกท่านค่ะอ่ะ พยายามนะทุกคนค่ะแพรวาก็โอ้ ช่วงนี้นะทุกคนค่ะกับชีวิตมันก็ยุ่งเหยิงมากเกินพอแล้วนะคะทุกคนมาเจอข่าวที่โอ้โหขูดเลือดขูดเนื้อคนไทยค่ะทุกคนค่ะบรรพบุรุษของไทยเป็นคนสร้าง ประเทศไทยเพื่อคนไทยนะคะพม่าคือลูกหลานของ ผู้ลุกลานค่ะทุกคนค่ะใครจะให้สิทธิ์ ของคุณล่ะคะถ้าคนไหนให้สิทธิ์คือคนนั้นเป็นบุคคลที่ทรยศต่อประเทศไทยเลยนะคะทุกคนอ่ะ ข้อเรียกร้องสิทธิมากมายก่ายกองค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะดูค่ะสิ่งที่คุณทำนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้ค่ะมันเป็น เรื่องราวที่แบบ ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะพี่น้องค่ะ มีเหตุผลอะไรที่คุณจะต้องมาเอากับเขาขนาดนั้นนะคะนี่คือประเทศไทยค่ะ กฎหมายไทยค่ะ กดไลค์ โห
กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเมื่อเพจนิวชลบุรีระยองออนไลน์โพสต์ข้อความที่เกี่ยวกับข้อเรียกร้องของแรงงานพม่าที่มีต่อไทยดังนี้ 1. นักการเมืองที่พม่าสามารถมาลี้ภัยในไทยได้โดยต้องออกบัตรประจำตัวให้ 2. แรงงานพม่าที่ทำงานในไทยจะต้องมีที่อยู่อาศัยในไทยถูกต้องตามกฎหมายโดยบัตรเพียงใบเดียว แรงงานสามารถใช้บัตรใบเดียวในฐานะประชาชนไทยและเอาไปทำธุรกิจได้ในไทยอย่างถูกกฎหมาย 3. ลูกหลานของแรงงานที่เกิดในไทยสามารถได้รับการศึกษาในไทยและฝึกทักษะการทำงานในไทยได้ตามกฎหมาย 4. ออกบัตรยังชีพให้แก่แรงงานผู้สูงอายุเหมือนคนไทย 5. ตัวแทนพม่าสามารถอยู่อาศัยในไทยได้แบบถูกกฎหมาย
โอ้โห
6. พลเมืองชาวพม่าต้องอาศัยต่ออายุบัตรได้แล้วอาศัยอยู่ในไทยได้นานๆ 7. ต้องสามารถระดมทุนเพื่อพลเมืองชาวพม่าในไทยได้แบบถูกกฎหมาย 8. ประชาชนชาวพม่าต้องสามารถสร้างสหภาพอิสระในไทยได้ 9. แรงงานจะต้องได้รับความอิสระในด้านต่างๆในไทยได้ 10. แรงงานสามารถเปลี่ยนงานอะไรในไทยได้แบบอิสระ หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตไทยเข้ามาถล่มคอมเมนต์กันแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวเช่น ยังขาดอีกข้อให้สมัครสสสวด้วยเลยไหม บัตรชมพูค่าธรรมเนียม 80 บาทจะเอาทุกอย่างเลยมั้ง
โอ้โห
จะเอาเยอะกว่ากูที่เป็นคนไทยอีก ตอนนี้ออกลูกเต็มบ้านเต็มเมืองพอๆกับปลาหมอคางดำแล้ว ไล่กลับประเทศซะ มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง ทางนี้เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติ เพจลุกเมียนมาได้แชร์โพสต์ของเพจเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน V1 ระบุว่าชวนอ่านแถลงการ4ภาษาเมียนมากัมพูชาไทยอังกฤษเนื่องในวันแรงงานสากลหรือวันกรรมกรสากลหรือวันเมเดย์ยืนยัน 10 ข้อเรียกร้องเพื่อแรงงานทั้งผองต้องมีคุณภาพชีวิตและเสรีภาพที่ดีขึ้นในทุกมิติสังคมในนามของกรรมกรทุกอาชีพและสัญชาติเราขอเรียกร้องต่อรัฐไทยดังนี้ 1. ต้องให้สัตยาบันอนุสัญญา ILO ฉบับที่ 87 และ 98 และผ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อคุ้มครองสิทธิเสรีภาพการรวมกลุ่มสำหรับคนทุกสัญชาติอย่างเท่าเทียม 2. คุ้มครองสิทธิมนุษยชนของแรงงานข้ามชาติในการแสดงออกทางการเมืองและระงับการร่วมมือกับเผด็จการในเมียนมากัมพูชาและรัฐบาลเผด็จการอื่นๆโดยเฉพาะในเรื่องการปราบปรามประชาชนชาวต่างชาติภายในประเทศไทย
โอ้โห
3. ต้องบังคับใช้กฎหมายแรงงานเพื่อคุ้มครองสิทธิของแรงงานอย่างจริงจังโดยเฉพาะในกรณีของการจ่ายค่าชดเชยการเลิกจ้างค่าแรงเงินประกันสังคมเป็นต้น 4. ต้องยืนหยัดในประชาธิปไตยสากลปล่อยตัวผู้ต้องขังทางการเมืองปกป้องสิทธิในการแสดงออกเดินหน้าภารกิจด้านมนุษยธรรมและผลักดันสันติภาพไร้พรมแดน 5. ต้องรับรองหลักการค่าจ้างเพื่อการดำรงชีวิต โดยปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำให้สูงขึ้น เพียงพอสำหรับการดำรงชีพอย่างมีศักดิ์ศรีของคนทำงานและครอบครัว 6. ต้องผลักดันสิทธิ์ลาคลอด 180 วันแบบแบ่งกันลาได้ จนเป็นกฎหมายบังคับใช้ 7. ต้องแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานให้ครอบคลุมแรงงานทุกอาชีพ และอัตลักษณ์เท่าเทียมกัน รวมถึงการปรับลดเพดานชั่วโมงการทำงานโดยไม่ลดค่าจ้างจากเดิม 8. เก็บภาษีอัตราก้าวหน้าและภาษีมั่งคั่ง เพื่อจัดทำรัฐสวัสดิการถ้วนหน้าของทุกคน 9. ยกเลิกกฎหมายปราบปรามการค้าประเวณีคุ้มครองผู้ค้าบริการในฐานะแรงงาน 10. ต้องผลักดันการเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ผ่านการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด โดยปราศจากการจำกัดควบคุมเนื้อหาการแก้ไขใดๆ ทั้งสิ้น
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้
โห พี่น้องคะ เรียกร้องไม่คำนึงถึงว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนเลยค่ะ พี่น้องค่ะ อู้ ตาย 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 ไม่น่าอายเลย บ่อาย บ่อายเลยนะคะ พี่น้องค่ะ ถามจริง ขนาดคนไทยแท้ๆ ยังไม่เรียกร้องขนาดนั้นเลยนะคะ พี่น้องคะ เขาบอกว่านะคะ เนี่ยเลย เนี่ย ถ้าต่างด้าวนะคะ แรงงานพม่าจะมาเรียกร้องขนาดนี้ ยึดใบอนุญาตทำงานโรงงานต่างด้าวของชาวพม่าทุกๆ คนเลยดีไหม โหย ถ้าพม่าเรียกร้องแบบนี้นะทุกคน เชิญชาวพม่าออกจากประเทศไทยเลยนะคะ อย่าอยู่ประเทศไทยเลย เพราะว่านี่คือประเทศไทย ไม่ใช่ประเทศพม่านะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือเรื่องจริงทุกคนค่ะเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนะคะทุกคนค่ะ สาวพม่าที่พูดเหยียดประเทศไทย แล้วก็เหยียดงานตัวเองเนี่ย ว่าทำที่ไทยเนี่ยไม่ได้ได้อะไรเลย วันๆ หาเงินแต่จะใช้ค่าทำบัตรทำงาน ไม่ได้กินอะไรเลย ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลย ทุกคนอยากจะกลับพม่าก็กลับไม่ได้ รบกวนนะคะ พี่ๆ คนไทยค่ะ ช่วยบริจาคค่ารถให้น้องกลับพม่าด่วนได้ไหมคะ หรือว่าใครที่สามารถติดต่อน้องได้ก็ติดต่อมาได้ค่ะ แพรวาก็จะช่วยบริจาคให้นะคะ พี่น้องคะ ฟังแล้วรู้สึกหมั่นไส้จังเลย ตัวเองมาทำงานที่ไทยแท้ๆ แต่ใช้คำพูดหยาบคายและเหยียดงานที่ตัวเองได้ทำ ที่ให้ที่ซุกหัวนอน ให้ที่ทำมาหากินนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนำกันเลยค่ะ
ลาออก หนูไม่อยากอยู่แล้วเมืองไทย หนูจะกลับบ้าน ถ้าถามว่าทำไมเหรอ พาสปอร์ตอะ เปลี่ยนทุกปีเลย ปีละปีอีก ปีนี้เปลี่ยน ปีหน้าก็เปลี่ยนอีก เปลี่ยนจนไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้วอะ ทำงานเดือนละ 9,000 10,000 ทำพาสปอร์ตทีนึงหลายหมื่นเลย เบิกตังค์เถ้าแก่แล้วเบิกอีก เบิกตังค์เถ้าแก่แล้วเบิกอีก หนี้นี่ไม่หมด หนี้หน้าก็มาอีก เบิก เบิกไม่รู้จะเบิกทำไม เบิกจนเถ้าแก่ถามแล้วนะ มึงเอาตังค์ไปทำอะไรหมดนี่ จริงๆ นะ เหนื่อยมากเลยนะ เหนื่อยจริงๆ นะ ไม่ทำก็โดนจับ ไปไหนก็ไม่ได้ จับอยู่นั่นแหละ จับก็เสียตังค์ จะกลับบ้านก็ไม่มีตังค์กลับแล้วลุง จะไม่มีตังค์จะกินข้าวแล้ว เหนื่อยมากเลยนะนี่ เหนื่อยจริงๆ นะ ว่าซ่า
ขอพูดหน่อยนะ พวกมึงไปเรียกร้องอะไรของพวกมึงน่ะ อยู่กันดีๆ ไม่ชอบ ชอบให้คนอื่นมาด่า ชอบให้คนอื่นมาว่า ไปเรียกร้องอะไร รู้ไหมตอนนี้เขาจะไล่ออกจากประเทศแล้วเพราะพวกมึงเนี่ย พวกกูก็อยู่ลำบากไปด้วยตอนนี้ ไอ้สัตว์ เรียกร้อง ใช่หน้าที่ของพวกมึงไหม ฮะ ใช่ประเทศมึงไหม มึงจะไปเรียกร้อง เรียกร้องกับมินอ่องหล่ายนู่น ไอ้สัตว์ โอ้ยเอ้ย ตอนนี้รู้ไหม ชิบหายกันหมดแล้ว ไอ้เหี้ยกันหมดแล้ว เพราะพวกมึงน่ะ ไอ้สัตว์ ขอ
ทั้งสาวพม่าทั้งหนุ่มพม่าต่างก็เข้ามาถล่มนะคะพี่น้องคะ เป็นแนวใดแล้วนะคะ งานนี้คือพังพินาศเพราะชาวพม่าเองที่เรียกร้องสิทธิเกินไป และยังทำให้พม่าหลายๆ คนที่เขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ต้องได้รับผลกระทบและเดือดร้อนตามไปด้วยนะคะพี่น้องคะ คิดอีหยังก็คิดให้มันรอบคอบนะคะ แพรวาก็ในฐานะที่เป็นแรงงานต่างด้าวแล้วทุกคน โอ้โห คุณอยู่มากี่ปี ฉันอยู่ตั้งแต่ปี 2011 จนนี่ปี 2024 แล้วฉันยังไม่เคยกล้าเรียกร้องอะไรสิทธิอะไรจากประเทศไทยเลย ทุกท่านค่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ โอ้ ฟังแล้วรู้สึกแบบ ดีนะ ขนาดเราไม่เป็นคนไทยนะ เรายังปี๊ดขนาดเนี้ย ถ้าถามจริงเป็นคนไทยจะขนาดไหนนะคะพี่น้องค่ะ เข้าใจความรู้สึกของคนไทยเลย ถ้าคุณไม่พอใจก็เชิญกลับไปเลยนะคะพี่น้องค่ะ จะว่าพม่าหรือว่าจะว่าใครก็แล้วแต่ ลาว ประเทศไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่มาทำงานในไทยค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่นีก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจ้ะ ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ นะคะ ผิดพลาดประการไหนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ